วันนี้มาเที่ยว มาเที่ยวริมโขง พระธาตุศรีโคตรบูรณ์อยู่แถวนั้น อยู่ฝั่งนั้นฝั่งลาว ที่นี่คือฝั่งไทย กระสังปลา กระสังเขาเลี้ยงปลา ในลำน้ำแม่ ในแม่น้ำโขง พระธาตุศรีโคตรบูรณ์ พระธาตุศรีโคตรบูรณ์ฝั่งลาว ต้นอะไรเนี่ย เหมือนต้นยูคาแต่ไม่ใช่ ต้นอะไร แม่น้ำโขงไม่ใช่สีขุ่นแล้ว เริ่มเป็นสีครามแล้ว